ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดหนองคายกันก่อนค่ะ จังหวัดหนองคายค่ะดำเนินโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของนางวดีบุญโสม ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ ด้านนายราชันซุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการค่ะ นั่นก็คือ พัฒนาศูนย์เรียนรู้เฉลิมพระเกียรติโคกหนองนาต้นแบบ ระดับอำเภอและจังหวัดจำนวน สิบ แห่งด้วยกันค่ะ กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติจำนวน สิบ แห่ง และกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เมล็ดพันธุ์ดี แปลงโคกหนองนาโมเดลช่วยเหลือชุมชน ได้แก่การเพาะพันธุ์กล้าไม้และพันธุ์ผัก จัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยพืชสด น้ำหมักชีวภาพ มีฐานเรียนรู้ คนหัวเห็ด ฐานคนรักแม่ธรณี กิจกรรมแบ่งปันความดีถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมต่อยอดความดีสร้างความยั่งยืน ตามปณิธานรัชกาลที่สิบ กิจกรรมทำความดีถวายพระราชกุศล กิจกรรมจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับภารกิจเครือข่าย โคกหนองนาที่ผ่านมานะคะ ตลอดจนกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ การจัดนิทรรศการผลงานโคกหนองนา วันดินโลก คาร์บอนเครดิต ธนาคารขยะและการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยโคกหนองนา ตลอดจนสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ